สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้มากับคลิป Arknights เหมือนเคย ลงคลิปช้าไปมากๆ ต้องขออภัยไว้นะตรงนี้ด้วย พูดตามตรง ผมก็จะตัดคลิปตั้งนานแล้วล่ะ แต่เล่นเกมกับไทย YouTube Short เพลินไปหน่อย ไม่พูดมาก มาเข้าเรื่องกันเลย ตามชื่อและปกคลิป รีวิวหลังเล่น Here People Sow กิจกรรม สี่จุดห้า ปีของ Arknights จะเป็นยังไง ไปชมกันเลย ด่านธรรมดา เอช เอส หนึ่ง เริ่มด่าน มีหอยออริจิเนียม และศัตรูตัวแรก ตัวทำน้ำเน่า ความสามารถเมื่อถูกกำจัด จะทำให้น้ำธรรมดา กลายเป็นน้ำเน่า และเมื่ออยู่ในน้ำเน่า ก็จะล่องหน เอช เอส สอง ตัวทำน้ำเน่าหน้าเดิม เพิ่มเติมคือศัตรูตัวที่สอง เมื่ออยู่ในน้ำธรรมดา จะโจมตีระยะไกลเป็นกายภาพ และเมื่ออยู่ในน้ำเน่าจะโจมตีเป็นเวท ง่ายๆ สั้นๆ แค่นี้ เอช เอส สาม ศัตรูตัวที่สาม หนูนา เมื่อเจอแพลตฟอร์มกั้นน้ำจะทำการแทะทำลายโดยทันที และศัตรูตัวที่สี่ ตัวทำน้ำเน่าขั้นรุนแรง เมื่อถูกกำจัดจะทำให้น้ำธรรมดากลายเป็นน้ำเน่าที่เน่ามากๆ เอช เอส สี่ ศัตรูตัวใหม่และเครื่องสูบน้ำ ตัวทำน้ำเน่าสาม โจมตีทั่วแบบโดยจะเล็งแค่ตัวยืนล่างเท่านั้น เมื่ออยู่ในน้ำเน่า จะทำการเปลี่ยนน้ำธรรมดาให้กลายเป็นน้ำเน่าได้ ด้วยการโจมตี หากตัวละครยืนล่างตัวล่าสุดอยู่ในน้ำธรรมดานะ เพิ่มเติมอีกนิด เมื่ออยู่ในน้ำเน่าจะโจมตีเป็นเวทเพิ่มเติมด้วย เอช เอส ห้า เป็นด่านที่ไม่มีอะไรมาก กันหนูนาไม่ให้พังผนังกั้นน้ำ ทดสอบการใช้เครื่องสูบน้ำ และตัวทำน้ำเน่าสามที่โผล่มาเยอะขึ้น มีแค่นี้จริงๆอะนะ เอช เอส หก ศัตรูตัวใหม่ หนูนายักษ์ใส่หน้ากาก เดินข้ามผนังกั้นน้ำได้ และเมื่อเดินบนผนังกั้นน้ำ เอช พี ของผนังกั้นน้ำจะลดลงด้วย เมื่อถูกกำจัดจะ drop ผนังกั้นน้ำให้ด้วย ส่วนหนูนายักษ์ธรรมดาจะไม่ drop อะไรให้เลย เอช เอส เจ็ด ศัตรูตัวใหม่ เครื่องกรองน้ำ แมลง และเครื่องทดสอบคุณภาพ เครื่องกรองน้ำ ความสามารถมีสองเฟส เมื่อถูกกำจัดในเฟสแรก จะรีเลือด และดูดน้ำเน่าให้กลายเป็นน้ำธรรมดา แมลง เมื่อเข้าระยะจะบินเกาะโอเปอเรเตอร์ที่โจมตี เครื่องทดสอบคุณภาพ เมื่อเกิดน้ำเน่าขึ้น จะทำการรีเลือด เมื่อรีเต็มแล้ว เอช พี จะค่อยๆลดไป และเสกแมลงออกมาครั้งละหลายๆตัวเลยทีเดียว เอช เอส แปด ด่านทดสอบคุณภาพ โทรศัพท์ แท็บเล็ต iPad หรือโปรแกรมบนคอม ถามว่าทดสอบยังไงนะเหรอ งั้นก็ดูสภาพโทรศัพท์ผมนี่สิ
Assemble.
บอกเลยว่า เอฟ พี เอส โคตรตก ผ่านมาได้ก็ถือว่าดีแล้วนะ ด่าน อี เอ็กซ์ ด่าน อี เอ็กซ์ ที่ผมนำมาให้ดูก็จะเป็นแบบ Challenge นะครับ ตอนที่เล่นแบบธรรมดา ผมไม่ได้อัดวิดีโอไว้ และเล่น Challenge พร้อมอัดวิดีโอไปด้วยเลย อี เอ็กซ์ หนึ่ง ถ้าผมวางดีๆหน่อย โอเปอเรเตอร์คงไม่ต้องมาทรมานกับน้ำเน่าหรอก ก็ดูนี่สิ Challenge ดันสลับด้านของเครื่องสูบน้ำซะนั้น แต่เอาจริงก็เล่นได้นั่นแหละ ด่านหนึ่งตัวยังไม่โหดมาก ผ่านด่านได้แบบ easy อี เอ็กซ์ สอง จำลองการกำจัดหนูนา ไม่มีอะไรเลย มีแต่หนูนา Challenge ด่านนี้ หากจะไม่ผิด คงเป็นการเพิ่ม เอช พี ให้กับหนูนาตัวน้อย ซึ่งก็ไม่มีอะไรยากเกินตัวเลย ผ่านด่านนี้ได้แบบชิวๆ อี เอ็กซ์ สาม เป็นด่านที่แทบจะไม่ได้สัมผัสกับน้ำบริสุทธิ์เลย เพราะ Challenge ด่านนี้เมื่อเริ่มด่านจะมีน้ำธรรมดาบางส่วนกลายเป็นน้ำเน่า นั่นก็คือน้ำตรงตำแหน่งเครื่องสูบน้ำนั่นเอง ถ้าไม่มีแหล่งน้ำธรรมดาเหลือ ผมคงได้วัดกับเครื่องทดสอบคุณภาพแน่นอน อี เอ็กซ์ สี่ ด่านที่โคตรจะธรรมดา นี่ขนาดเป็น Challenge ยังผ่านได้ง่ายขนาดนี้เลย แค่จัดวางโอเปอเรเตอร์ให้ถูกที่ และจัดการเก็บตัวทำน้ำเน่า ไม่ให้ถูกกำจัดในแปลงนาหลัก ไม่งั้น ความชิบหายจะมาเยือนแน่นอน บอกเลยว่าโคตร easy อี เอ็กซ์ ห้า เป็นด่านที่จะให้เล่ายังไงดี เป็นว่าด่านนี้โอเปอเรเตอร์วางได้แค่พื้นล่างเท่านั้น นั่นแสดงว่าหากตัวยิงน้ำเน่าอยู่ในน้ำเน่าแล้วก็ความชิบหายก็จะมาเยือนอีกครั้ง แต่ยังดีที่มีเครื่องกรองน้ำมานะ แต่ก่อนเจ้าตัวนี้จะมา ทุ่งนาของเราคงเต็มไปด้วยน้ำเน่า และต้องมีตัวหลุดเข้าฐานบ้างล่ะ อี เอ็กซ์ หก ด่านชิวๆเหมือนเคย จัดการกับตัวทำน้ำเน่า หนูนา และเครื่องกรองน้ำ มีแค่นี้หรอวะ อี เอ็กซ์ เจ็ด เป็นด่านที่ไม่ชิวเท่าไหร่ เพราะมีทั้งตัวทำน้ำเน่าขั้นรุนแรง หนูนายักษ์ และเครื่องทดสอบคุณภาพที่เป็นปัญหา ถ้าเล่นไม่ได้ ด่านนี้คงได้วนเป็นกันสิบสิบรอบแน่นอน อี เอ็กซ์ แปด ด่านบอสของด่าน อี เอ็กซ์ ถึงจะเล่นมาไกลเท่านี้ผมก็ยังไม่เข้าใจความสามารถทั้งหมดของบอสเลย ต้องเล่นไป สองสาม รอบ แต่ก็ไม่ยากเกินตัวอยู่ดี ด่าน S สำหรับด่าน S ผมไม่ได้อัดวิดีโอ Challenge Mode มานะครับ เล่นแบบธรรมดานี่แหละ Challenge ก็ไปจัดการเอาหลังไมค์แล้วกันนะครับ เอส หนึ่ง ด่านสวรรค์ของลิน เครื่องทดสอบคุณภาพที่จะปล่อยแมลงตั้งแต่เริ่มด่าน แบบธรรมดาไม่ว่า แต่ Challenge บอกเลยว่าปวดหัว แค่แบบธรรมดาที่แปลงนาเริ่มต้นมากลายเป็นน้ำเน่าและแปลงหนึ่ง Challenge เพิ่มมาอีกหนึ่งแปลง วุ่นวายกันเลยทีเดียว หากไม่ได้ลิ้น ของเพื่อน ใน Challenge Mode และไกด์ผมคงวนอยู่กับด่านนี้ทั้งวันทั้งคืนแน่นอน เอส สอง ด่านสุดปวดหัว ที่แค่ไปดูไกด์เอาก็ผ่านง่ายๆ จัดการการวางผนังกั้นน้ำ และจัดการตัวทำน้ำเน่าให้ดี ไม่งั้นความชิบหายจะกลับมาเยือนอีกครั้ง เพราะมีตัวทำน้ำเน่าระยะไกลมาด้วย แถมด่านนี้ทุกตัววางได้แค่พื้นล่างเท่านั้น ชิบหายกันเลยครับทีนี้ เอส สาม ด่านที่ดูท่าว่าง่าย แต่เล่นจริงก็แทบเอาตัวไม่รอด ทั้งหนูนาตัวน้อย ตัวทำน้ำเน่า และหนูนายักษ์ที่เป็นปัญหาหลักของด่านนี้ แต่จนแล้วจนรอด ผมก็ผ่านด่านนี้ได้ เอส สี่ บอสด่าน S ดนตรีประกอบสไตล์จีน และบอสของด่านที่ตีแรงมาก โอเปอเรเตอร์ถูกจัดการไปเกือบตั้งหลักไม่ทัน ยังดีที่โอเปอเรเตอร์รีมาทันเวลาพอดี จนสามารถผ่านด่านไปได้ด้วยสมองอันน้อยนิดของผม ในคลิปจะไม่เห็นด่าน เอช เอส เก้า นะครับ เนื่องจากผมลืมอัดวิดีโอไว้ ตอนแรกก็คิดว่ามีทุกด่านครบ แต่พอมาตัดคลิปหลังกิจกรรมจบแล้วจึงรู้ว่าผมลืมอัดวิดีโอไว้นั่นเอง งั้นเอาเป็นว่าจะขอจบคลิปด้วยด่าน เอ็ม โอ แล้วกันนะครับ ส่วนกาชาผมจะทำเป็นคลิปช็อตแทน และคิดว่าจะเอาลง TikTok ด้วยแล้วกัน ไม่ได้อัพคลิปบน TikTok นานแล้วขออัพคลิปสักนิดแล้วกัน สำหรับ TikTok ของผมก็ตามนี้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้แหละครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็รอชมกันได้เลย